ช้างป่าเรียกตัว ช้างบ้านเรียกเชือก ช้างเผือกเรียกช้าง กุนเชียง แฝดกุญชร หนุ่มหัวร้อน เปรี้ยวเกินใคร หลายท่านคงได้เห็นวีรกรรมสุดเฟี้ยวของหนุ่มน้อยจากโขลงแม่หางสั้น ที่ช่างภาพหลายท่านเรียกแฝดกุญชร แล้วก็เรียกกันเล่นๆว่ากุนเชียง เพื่อให้พ้องเสียงกับกุญชรจากโขลงแม่บุษบา วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กุนเชียงก็กันเชียงตัวเองออกมาจากป่าเดียวๆ เดินตัวเดียวหูกางมา แม่แม่ป้าป้าไปไหนกันละนั่น ปล่อยพลายน้อยออกมาตามลำพัง จ้องจะดีดขาหลังใส่รถทุกคันที่วิ่งผ่าน บิ๊กไบค์ผู้โชคร้ายไม่รู้ทำไมเจ้าของไม่พาหนี ปล่อยให้มอเตอร์ไซค์ยืนตัวสั่น ถ้าหนีเองได้คงหนีไปแล้ว ผลก็คือโดนสะกิดล้มนอนแอ้งแม้ง สมใจเจ้าของรถ กุนเชียงตัวเดียวเฟี้ยวทั้งป่ารถติดกันระนาวทั้งขาขึ้นและขาลง เป็นวันเสาร์ซะด้วยรถเยอะเป็นพิเศษ ทั้งคนสัญจรไปมาและคนจะมาดูช้างครื้นเครงไปตามๆกัน เปรี้ยวขนาดนี้พลายสุหัวจะปวดเห็นรถพลายสุมาก็นึกว่าจะเป็นเหยื่อหันท้ายเข้าจะดีดขาหลัง นั่นพลายสุนะกลัวช้างน้อยซะที่ไหน ก็โดนฝ่ามือไปสิ นี่ก็อีกพลายที่ได้กินขนมเปี๊ยะจะได้จารึกในประวัติศาสตร์ชาติช้างเขาใหญ่ จนพลายสุต้องต้อนเข้าป่า แต่ขอเอาคืนสักหน่อยเป่าดินใส่พลายสุเลย
ไปข้างหน้าไหมคะ ขอไปรวมตรงนู้นได้ไหมคะ
หลังจากป่วนมาพักใหญ่พลายน้อยกุนเชียงก็รู้สึกร้อนก็หลบเข้าไปหาแหล่งน้ำซึ่งยังพอมีหลายที่บนเขาใหญ่ที่ยังไม่แห้งในเดือนเมษาหน้าแล้ง
รถอยู่ตรงนู้นเลย
เป็นเดือนแห่งสงกรานต์ก็ต้องลงเล่นน้ำให้ฉ่ำอุรา โขลงไปไหนเดี๋ยวค่อยตามหาตอนนี้ขออาบน้ำก่อน พลายน้อยกุนเชียงปรากฏตัวในวันที่แม่หางสั้นรวมโขลงกับแม่ด้วนที่หลายท่านเห็นแล้วก็พากันเรียกกุญชร แต่กุญชรนั้นงาไม่ทาง เป็นช้างงาตรง กุนเชียงจะงาทางออกเล็กน้อย เป็นคู่ปรับแม่สร้อยหนูหวินสร้อยสุวรรณา หยุมหัวกันคาโป่งจนหนูหวินทนไม่ไหวดีดขาหลังเสยปลายคางเข้าให้เสียงดังปัก
นี่ เข็ดไหม
พลายน้อยจอมซนความซวยยังไม่จบ
เข็ดไหม
เดินไปกินใบไม้ในป่าข้างทางอยู่ดีๆแม่ด้วนเดินมาก็จับโยนออกจากป่า เล่นเอาพลายน้อยหูหลุด้วยความงุนงง เม็นอีหยังวะ แต่พลายน้อยก็ไม่กล้าหือกับแม่ด้วน ได้แต่เดินหน้าจ๋อย นอกจากจะหยุมหัวกับแม่สร้อยแล้วกุนเชียงยังต้องรบทัพจับศึกกับแม่พังในโขลงที่หวงดินโป่ง ไม่อยากให้พลายน้อยได้กินดินตรงนั้นมันเค็มดี พลายน้อยเดินมาก็เอาท้ายดันไว้ไม่ให้เข้าใกล้ดินโป่งตรงนั้น สองแม่พังก็สุมหัวกันเอียงตัวชิดกันไว้ไม่ให้พลายน้อยแทรกเข้ามาได้ แต่พลายน้อยนั้นมีงากำลังแหลมซะด้วย ท้ายแม่พังแค่นี้กันไม่ได้หรอก พลายน้อยเอางาแหวกมุดเข้ามากินจนได้ กุนเชียงในวันนี้ก็ดังเปรี้ยงขึ้นมาทันใด แต่แยกให้ออกนะ พลายไหนกุนเชียง พลายไหนกุญชร จะได้ไม่สับสน ฝากพลายน้อยไว้ในอ้อมใจ ใครไปเขาใหญ่ อย่าทิ้งรถให้พลายน้อยเชยชม จอดให้ห่างแล้วค่อยย้อนมาดูช้าง ช้างป่านั้นอยากรู้อยากเห็นทั้งน่ารักและอันตราย เพราะความเป็นช้างป่าเราจะต้องระมัดระวังทรัพย์สินของเราเอง สวัสดีครับ